ครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันนะครับ มีถามกันมากมายเลยว่าไอ้ลักษณะตาแบบเนี้ย คืออะไรนะครับ เราจะมาบอกกันนะครับ จริงๆ ลักษณะตาอย่างเงี้ยครับเหมือนคนง่วงนอนเนี่ยครับมันจะมี การเรียกได้หลายอย่าง ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยจริงๆมันแบ่งเป็นได้หลายโรคด้วยซ้ำไปนะครับภาษาตลาดทั่วไปตอนนี้เราจะเรียกว่าเป็นกลุ่มพวกกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง แต่จริงๆเนี่ยหมออยากจะให้ใช้ศัพท์คำหนึ่งมากกว่า เพราะว่าคำว่ากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเนี่ยมันจะหมายถึงโรคอีกโรคหนึ่งนะครับ ลักษณะตาที่เหมือนจะหลับอย่างเงี้ยมันก็จะมีกลุ่มกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง หรือกลุ่มพวก myasthenia gravis กับอีกอันนึงคือเลือกให้ใช้คำว่าตาปรือนะครับ ซึ่งนั่นหมายถึงว่าเหมือนตาคนง่วงนอน นะครับ แยกกันอย่างนี้ครับ กลุ่มพวกกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเนี่ยที่เราใช้กันประจำทุกวันเนี่ยจริงๆมันเป็นกลุ่มโรคของโรคเรียก autoimmune ก็คือโรคภูมิแพ้ตัวเองนะครับชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยกลุ่มที่คนไข้ที่เป็นโรคนี้มีโอกาสน้อยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ ที่เราเจอกันที่บอกตาง่วงนอนง่วงนอนง่วงนอนกันตลอดเนี่ยก็คือกลุ่มพวก ตาปรือนะครับ จริงๆพวกนี้คือการหย่อนคล้อยของกล้ามเนื้อตา นะครับ กับตัวพังผืดที่ยึดกับกล้ามเนื้อนะครับ มันมีการหย่อนคล้อยลง ก็จะมีตั้งแต่หนึ่งเป็นตั้งแต่เกิดนะครับสองเป็นมาตอนหลังนะครับ อาจจะเป็นตอนหลังจากอุบัติเหตุก็ดีหรือเกิดจากอายุเยอะแล้วก็ดีนะครับ การรักษาง่ายๆครับ จริงๆการรักษามันก็คือว่าเมื่อมันหย่อนเราก็เย็บยกขึ้นไป นะครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรคครับว่าเป็นมากหรือเป็นน้อย เทคนิคก็จะแตกต่างกันสำหรับหมอแต่ละคน เพราะฉะนั้นอยากจะบอกเอาไว้ครับว่าเรียกให้ถูกนะครับ เรียกกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเปลี่ยนใหม่เป็นตาปรือถึงจะถูกต้องมากกว่า นะครับ ก็ไว้มีคำถามอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาถามมาได้ครับ ยินดีตอบนะครับ ขอบคุณครับ